เร็วสวัสดีกันก่อนลูก เร็ว สวัสดีค่ะแม่ก่อน เร็วสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีเร็วสวัสดีค่ะก่อน แพน สวัสดีค่ะแม่ยังอะ สวัสดีค่ะ รักกันใช่ไหมรักกัน ปุ๊กกี้กัดเขาทำไม ดูปุ๊กกี้มันกัด <laughs> หนูรู้ภาษา นะใช่ไหมหนูต้องสอนน้องนะลูกนะรู้ไหมลูก ต้องสอนน้องรู้ไหม รู้ไหมลูกแพนด้าต้องสอนน้องนะ สอนนะปุ๊กกี้อ่ะปุ๊กกี้มันไม่รู้ภาษาเลยรู้ป่ะลูกไม่รู้ภาษาเลยจ้า เออรู้แล้วรู้แล้ว มาแล้วมาแล้ว <laughs> ไปเล่นกันไปลูกไป โอ้เจ็บลูกเจ็บเจ็บ พอแล้วพอแล้วรักกันลูก เออรู้แล้วเจ็บเจ็บลูกเจ็บพอแล้วไปไปเล่นไปลูกไปไปเล่นไป ไปพาน้องไปเล่นไป เดี๋ยวไปวิ่งเล่นกันลูกไป ไป แล้ว โต โตโต โตไปไหน โตโตไปไหนโตสวัสดีแม่ยังโตมานี่โตเซตนี้โต โต สวัสดีครับแม่ยังสวัสดีครับก่อนเร็ว ไม่แม่ให้น้องสวัสดีไปอีกแล้ว ไปอีกแล้วไอ้โต้นไปอีกแล้วหมาโต้อะ อ๋อแล้วลูกไปไปเล่นไปลูกไป แพนสอนมั่ง รู้ไหม รู้ไหมลูก รู้ไหมหนูต้องสอนมันบ้างรู้เปล่า รู้ไหม โอ้ยเจ็บลูกเจ็บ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  <laughs> รู้ไหมลูกหนูเด็กดีนะ สอนปุ๊กกี้มันบางปุ๊กกี้มันก็ไม่รู้ภาษาหรือเปล่า รู้ป่ะ ต้องสอนปุ๊กกี้นะสอนโตโต้ด้วย <laughs> ไปอึมาเสร็จเขาเอาตูดมาไถเอาตูดมาไถที่นอนพี่เขา <laughs> ไอ้ปุ๊ก โตโต้ <laughs> ไอ้โตเอ้ย ไอ้โตหมาโต ปุ๊กกี้ก็ไม่รู้จะโตเมื่อไหร่ยังไม่โตสักที สู้แพนไม่ได้เลยเนาะเนาะ ใช่ไหมแพน แพนเก่งที่สุดเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใส่เสื้อให้ก็ไม่ถอดเนาะปุ๊กกี้เหรอปุ๊กกี้ใส่เสื้อให้ถอดออกหมดเลย ไหนปุ๊กกี้มานี่กันสิปุ๊กกี้ปุ๊กกี้ปุ๊ก ปุ๊ก ไหนสวัสดีแม่ยังสวัสดีแม่กันแล้วยังเร็วสวัสดีกันก่อนเร็ว แพน แพนสวัสดียังสวัสดีกันก่อนเร็ว เร็ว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 ลุกขึ้นมาเร็ว โต้สวัสดีก่อนเร็วโต้โตโต้ สวัสดีครับแม่ก่อนเร็ว ปุ๊ก ปุ๊กสวัสดีก่อน สวัสดียังนั่งลง เอ นั่งสวัสดีค่ะก่อนไหน สวัสดีค่ะแพนลุกขึ้นเร็ว แพน แพนด้าลุกขึ้นมา ลุกขึ้น สวัสดีก่อนเร็วเอาสวัสดีก่อนนอนก็ได้อ่ะสวัสดี สวัสดีสวัสดีก่อนเร็ว เร็ว <laughs> เวทอยู่ โต้ซิสสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับแม่ก่อนโตโต้ แพนด้าสวัสดีแม่ก่อนเร็วเร็วสวัสดีกันเร็วเร็วแพน แพนสวัสดีแม่ก่อนเร็วเร็วสวัสดียังสวัสดีแม่ยังสวัสดีรอบสองกันยังเร็วสวัสดีค่ะ เก่งมากลูก เก่งมากเลยพี่แพนเก่งมากเลย เอาอะไรมาเล่นอ่ะปกโตโต้